ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอิเองครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมาเลเซียวันเสาร์นะครับ สถิติมาเลเซียเดินยาวมากครับ น่าจะมี หกเจ็ด รอบอย่างต่ำนะครับ จะเด้งจะอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ต้องลองดูเลยครับ เพราะว่าอาทิตย์แล้วเด่นก็ยังมาอยู่นะครับ มันตั้งแต่เจาะตั้งแต่ ห้าเจ็ดเดือนอะตั้งแต่วันกลางกลางเดือนแล้วครับ ยังหยุดยังยังยาวอยู่เลยเนี่ยยังไม่หลุดหายไปไหนได้เด่นสองตัวเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวโม้มาเล็กๆจะหายซะ <laughs> โอเคครับ มาเลเซียวันนี้ เมื่อล่าสุดมาเลเซียวันพุธออก สองหกห้าเก้าศูนย์ ครับ พี่น้องบนล่าง ตอนนี้มาเลเซียไหลพี่น้อง ตอนนี้มาเลเซียไหลพี่น้องครับ ไหลพี่น้องตั้งแต่ สี่ห้า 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 สามสี่เก้าศูนย์ แล้วก็ หกห้า มาเลเซียวันเสาร์เด่นครับ ห้าศูนย์ ครับ ชอบห้าครับ หก เจ็ดนะ ไม่ทันบอกยังไม่ทัน ไม่อย่าให้ทิ้งเลย เจาะครับ หกห้า หนึ่งห้า เจ็ดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าครับ แล้วก็ศูนย์ห้าครับ หลักร้อยใส่ศูนย์นะครับ หลักร้อยใส่ศูนย์เนาะ ขอให้เดินต่อนะ ขอให้ ขอให้เดินต่อ ถ้าพี่น้องหกศูนย์ก็เป็นศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า ลอง ลองกระดูก็ได้นะครับ เผื่อผมฟันผิดไง เผื่อเดิน ผมดันเอ้ย เผื่อผม <laughs> ฟันเด่นผิด อ่า ถ้าท่านชอบศูนย์ก็จะเป็นศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ เป็นเลขพี่น้องผมว่าพี่น้องยังน่าจะมาอยู่ สถิติวันเสาร์นี่ก็สวยงามนะ สวยงาม มันเดินนะ มันเดินแทบยังไม่หยุดเลย ให้มันยังไม่หลุดเลย ก็น่ากลัวเรื่อง เรื่อง เรื่องที่ผมจะพูดคือมันน่ากลัวครับ เพราะมันเดินจนน่ากลัวไง เด่นนี่สองตัวยาวเลย หกเจ็ดรอบยังต่ำครับ ที่ไม่ ที่ไม่หลุดระดับมาเลเซียเนี่ย เนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะ <laughs> ลองพิจารณาตัว ตัวส่วนตัวผมเองผมไม่ได้เล่นผมวางอย่างเดียวครับ จะมีเล่นแต่หวยรัฐบาล ซื้อไว้ใบสองใบเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง จะให้โชควิ่งหาเข้าหาเราคงเป็นไปไม่ได้นะ เราต้องเข้าเข้าหาโชคนะครับ แต่อย่างหวยหุ้นเนี่ยผมก็ร้อยวันพันปีแทบจะจิ้มทันทีครับ ส่วนมากจะวางอย่างเดียว พอเลิกล้างมือในห้องล้างไอ้ขันล้างมือในขันขันน้ำไม่ใช่ขันน้ำมนต์นะขันน้ำไม่ใช่ โอเคนะครับ ขอให้รวยมาเลเซียวันเสาร์นะครับ จากช่องอาร์ตนิเคอินะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับ เพราะรายได้ยิ่งวันเสาร์ที่รายได้น้อย รายได้น้อยมากเลยเพราะว่ามีแค่ห้าคลิปเองนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ขายโทรศัพท์นะครับรบกวนเข้าเป็นสปอนเซอร์นะครับเกิน สามสี่ พันแค่ครับขอขอให้ไม่ตะกุกตะกักขอให้ลำโพงมันโอเคพอ ตอนนี้ลำโพงตะกุกตะกัก <laughs> เดี๋ยวคนฟังเนี่ย คนฟังเพราะบางครั้งผมฟังผมเอ๊ะทำไมมันขาดขาดหาย แต่ผมแก้ไม่ตกทันทีครับ แก้ไม่ตกสักทีจนกว่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ โอเคนะครับ ขอให้รวยครับมาเร ลาวสตาร์ขอให้รวยทุกท่านครับจากช่องอาร์นิเคอิครับ